Mercedes-Benz เข้าใหม่ครับ ออกห้างป้ายแดงเนี่ย 299 นะครับ หรือว่าประมาณ 3 ล้านนะครับ วันนี้เหลือแค่ 800,000 กว่าบาทนะครับ รถคันนี้คือ Mercedes-Benz C350e ตัว Exclusive รถปี 2018 จดทะเบียนปี 2019 วันนี้ผมขาย 859,000 บาท เลขไมล์แสนถ้วนนะครับ ประกันแบตเตอรี่เลยอีกยาวๆ สบายใจได้นะครับ แล้วก็ถ้าถามว่าต่างจาก Avantgarde อย่างไร เอาเรื่องเด่นๆที่ต่างก่อนนะครับ จะเป็นหนึ่งเลยนี่นะครับ ระบบ Distronic นะครับนี่นะครับ รักษาระยะห่างจากรถยนต์คันหน้านะครับ ไฟหน้านะครับ ตัวนี้จะให้เป็น LED Intelligent Light System นะครับ เหมือนตัว AMG เลย หลักๆที่ต่างกันก็จะเป็นเรื่องนี้นะครับ แล้วก็จะมีเรื่องอื่นอีกนะครับเรามาดูสภาพสีของรถก่อนนะกันนะครับดูฝั่งนี้นะครับ ไม่มีแตกเนาะเข้ามาใหม่ ๆ เลย ด้านหน้าด้านหน้า ไมล์แสนถ้วน ไมล์แสนถ้วนมีตำหนิอะไรไหมแทบไม่มีเลยนะ น้อยนะครับ อาจจะมีคราบแมลงที่กระจังหน้าบ้างนะครับ มีตรงนี้ มีรอยสะเก็ดหินเล็ก ๆ นะครับ บ้าง ไม่ได้มีเยอะนะ ไม่ได้มีเยอะ ตัวล้อฝั่งนี้ก็ไม่มีการขูดกับฟุตบาทมาเลยนะครับ มันก็บ่งบอกได้อยู่นะว่าเจ้าของเดิมอะขับรถแบบระมัดระวังพอสมควรเลยนะคุณผู้ชมแล้วก็เดี๋ยวผมให้ดูนี่ครับตากล้องเข้ามาดูใกล้ๆนะครับ อันนี้เจ้าของเดิมเขา wrap นะครับ บริเวณนี้นะครับ ติดฟิล์มนะครับ ป้องกันนะครับ ใครที่แบบใส่เครื่องประดับเนาะอาจจะไปขูดสีได้นะครับ นี่เขา wrap มาทั้ง 4 บานเลยนะครับ ด้านหน้าด้านหลังครบเลยนะ ฝั่งนู้นด้วยให้ดูเนี่ยครับเขา wrap มาทั้ง 4 บานเลยนะครับ อันนี้เป็นการปกป้องสีรถนะ ก็บ่งบอกถึงความละเอียดของเจ้าของได้เป็นอย่างดีเห็นปะถ้าไม่ wrap นะโหเป็นลายเห็นปะลายที่ฟิล์มมีเยอะเลยนะครับแปลว่าถ้าใส่เครื่องประดับอะแนะนำนะครับ เอาไป wrap แบบนี้ก็ดีนะครับ แล้วก็สามารถล็อกเนี่ยเอาไปแตะ เห็นไหมมือไปโดนก็ล็อกแล้ว และเมื่อมาถึงเอามือไปจับนะครับ เรียบร้อยปลดล็อกนะครับ โอเคเดี๋ยวผมขออนุญาตเปิดฝากระโปรงแป๊บหนึ่งเนาะเดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดของรถคันนี้กันนะครับ เรื่อยๆเลยนะครับโอเคนะครับอ่ะมาเปิดฝากระโปรงขึ้นมาก่อน รถคันนี้นะครับจะเป็นเครื่องยนต์เบนซินนะครับ 2,000 ซีซีนะครับ ซึ่งทำงานร่วมกับมอเตอร์ไฟฟ้านะครับ ก็ 279 แรงม้านะครับ แรงบิด 600 นิวตันเมตรนะครับ แล้วก็ต้องบอกเลยนะครับว่าถ้าคุณวางแผนการเดินทางดีๆนะครับ แทบจะไม่ต้องเติมน้ำมันเลย เพราะว่าวิ่งด้วยไฟฟ้าเนี่ยเขาวิ่งได้ประมาณ 30 กิโลเมตรนะครับ ถึงทางค่ายจะบอกว่าได้ 50 เนาะ แต่วิ่งจริงได้ประมาณ 30 แล้วกันนะครับ ถ้าสมมุติว่าไปส่งลูกไปทำงานกลับมารับลูกแล้วเข้าบ้านไม่เกิน 30 กิโล แทบไม่ต้องเติมน้ำมันเลยนะครับ แล้วในส่วนของโครงสร้างนะครับ เข้ามาดูกันนะครับ เราต้องดูที่หัวน็อตนะ สังเกตง่ายๆว่าเคยถอดอะไรมาหรือเปล่านะครับ อย่างเงี้ยคือไม่เคยถอดเนาะ ด้านข้างด้วยแผงข้างดูเลย ไล่เลย เห็นไหมครับ รูปเลยนะว่ามีผิวขรุขระหรือเปล่า อย่างนี้โอเค ใสๆนี่ด้านหน้า เลเวลมอก็อาจจะเก่าหน่อยนะครับ ตามปีรถเนาะตรงนี้ต่อครับ ตัวหนังสือนะครับ มา น็อตเนาะนี่ตัวหนังสือนะครับ น็อตแผงข้างดูแล้วก็น็อตฝากระโปรงนะครับแล้วก็ Mercedes-Benz นะครับสำคัญเลยอย่าลืมดูด้านหน้านี่นะครับด้านหน้าจะมีเลข serial อยู่บริเวณนี้นะครับเห็นไหมครับต้องคมต้องชัดแล้วก็เปรียบเทียบเนี่ยเลข7เยอะเห็นไหม7 7 7 7เห็นไหมครับดูให้มันเหมือนกัน1 1เหมือนกันเนาะ เห็นไหมมีเลข0 0ก็ต้องเหมือนกันนะครับนี่นะครับหมั่นสังเกตเรื่องพวกนี้ไว้นะครับก็ช่วยได้แล้วก็แต้มสีที่อยู่ด้านใต้นี้ เห็นไหม ที่อยู่ด้านใต้น็อตตรงนี้ ตรงอย่างเงี้ยคือไม่มีถอดนะครับก็หมั่นสังเกตเรื่องพวกนี้ก็ช่วยให้เราดูรถเป็นมากยิ่งขึ้นนะครับแล้ววิธีปิดฝากระโปรงนะครับก็ 20-30 เซนนะครับแล้วก็ดันลงไป แค่นี้ก็แน่นแล้วนะครับ ตามมาดูกันต่อนะคันนี้ยางจะเป็นยางปลายปี 2022 นะครับแต่ว่าดอกยังเยอะอยู่นะครับ ดอกยางยังเยอะหนวดยางยังอยู่เลยนะครับ รถใช้งานไม่หนักนะครับ ด้ามจับประตูก็จะเป็น keyless เนาะทุกบานเลยนะสามารถล็อกและปลดล็อกที่ด้ามจับประตูได้เลยนะครับนี่นะครับทั้ง4บานนะครับทั้ง4บาน นี่ครับทั้ง4บาน ครับดูสภาพแผงข้างกันดีกว่ามาทางนี้แล้วก็ แผงข้างประตูนี่นะครับฝั่งคนขับนะครับอันนี้ข้อดีนะครับของตัว Exclusive ก็คือพนักพิงศีรษะสามารถปรับได้ตัวรองต้นขาปรับได้ memory ได้3ตำแหน่งนะครับ อย่างอันนี้จะเป็นลายไม้เนาะแล้วก็ตัวเนี่ยก็จะเป็น soft นะครับเป็นหุ้มหนังนะครับ สภาพพวงมาลัยสวยๆเลยนะครับนี่ ปีกเบาะไม่มีฉีกขาดนะเข้ามาดูฝั่งนี้เลย ปีกเบาะไม่มีฉีกขาดเลยนะครับ โอเคนะคุณผู้ชมนี่แล้วก็นี่เลเบลตัวถังนะครับนี่อยู่นี่นะครับ รถหนัก 2.3 ตันนะครับรถหนัก 2.3 ตัน ดูฝั่งนี้ต่อนะครับ สภาพสวยๆเลยนะฮะ ดูข้างในต่อนะครับเบาะสวยๆเลยนะครับ โอเคนะครับคุณผู้ชม มา ทางด้านหลังต่อนี่ที่ชาร์จไฟจะอยู่บริเวณนี้นะครับที่ชาร์จไฟ นะครับ ด้านหลังไม่มีแตกเลยนะ มีเซ็นเซอร์ให้มาด้วยนะครับ เปิดฝาท้ายก่อนเปิดฝาท้ายให้ดูความหมายของเลขนี่นะครับ C350e นะครับ C คือคลาสของรถเขา350เนี่ยต้องบอกก่อนว่าถึงแม้รถจะเป็นเครื่องยนต์ 2,000 ซีซีนะแต่พละกำลังเทียบได้กับรถที่เป็นเครื่องยนต์ 3,500 ซีซีของ Mercedes-Benz เลยนะครับผมมี R350 อยู่นะแรงม้า 260 กว่าแรงม้านะครับเครื่อง 3,500 V6 นะครับ ฝาท้ายนะครับเปิดขึ้นมาเป็นฝาท้ายไฟฟ้าด้านหลังพูดตามตรงนะครับก็จะสูญเสียพื้นที่นะครับไปกับการวางแบตเตอรี่นะครับนี่นะครับ สูญเสียพื้นที่จริงๆนะ แล้วก็ ข้างใต้เนี่ยถ้าเปิดขึ้นมาก็จะเป็นพวกกล่องฟิวส์ต่างๆนะครับแท่งฉุกเฉินจะอยู่บริเวณนี้นะครับ แล้วก็เดี๋ยวผมให้ดูนี่ตากล้อง มองหลังของ Mercedes-Benz จะถูกเก็บเข้าไปใต้ฝาพับอยู่ตลอดเวลานะครับเพราะฉะนั้นจะใสไม่ใช่ตลอดเวลาใช้คำว่า เขาจะเอาออกมาเฉพาะตอนที่จะใช้แล้วกันนะครับดูสภาพแผงข้างฝั่งนี้ต่อ ดูรอบคันเลย สวยงามไร้ตำหนินะครับ ดูฝั่งนี้ด้วยนะครับ ก็คุ้มอยู่นะจากประมาณ3ล้านวันนี้เหลือ 859,000 บาทเท่านั้นนะครับ แล้วก็ดูคอนโซลดูอะไรต่างๆเลยเนาะโอเคมาเดี๋ยวเข้าเบาะหลังก่อนเข้าเบาะหลังกันหน้าตากล้องมา Mercedes-Benz ก็จะให้เป็นเบาะหนัง Artico มาทั้งคันนะครับ ก็จะมี ISOFIX สำหรับล็อกคาร์ซีทด้วย Safety Belt ก็มีมาให้นะครับ ส่วนเรื่องสภาพของเบาะเนี่ยผมบอกงี้ถ้าเป็น C Class เบาะหลังแทบจะไม่มีตำหนิอะไรเป็นเรื่องปกติของรถทุกคัน เพราะว่า C Class นั่งหลังไม่ได้สบายขนาดนั้นนะครับ ก็ไม่ค่อยนิยมนั่งหลังกันสักเท่าไหร่นะครับ แล้วก็แอร์หลังมีมาให้ อันนี้คือข้อดีแอร์หลังมาให้แอร์แบ็กเนี่ยเขาให้มารอบคันนะ ปลอดภัยแน่นอน แล้วเพดานเป็นไงดูข้างในข้างหลังเข้าไป เพดานสวยนะครับ ไม่มีการเจิมเลยด้วยนะครับ ข้างหน้าก็ไม่มี มาดูด้านหน้าต่อนะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตนะครับ เลื่อนเบาะนิดนึงนะครับ ผมจะขึ้นไปนั่งให้ดูเลยนะครับ เขาบอกว่าเป็น C class C class ก็คือน้องเล็ก น้องเล็กก็ต้องเล็กตามใช่ไหมครับเดี๋ยวผมนั่งให้ดูนะครับ ขออนุญาตปรับเบาะก่อนนะครับ โอเค ผมจะนั่งประมาณนี้แล้วกันตอนขับขี่นะครับ นี่เห็นไหมพวงมาลัยเลื่อนเข้ามาให้เองด้วยนะ โอเค อ่ะดูกัน ไม่เล็กเห็นไหมครับ ถึงแม้จะเป็นคลาสน้องเล็กแต่พื้นที่คือใช้คำว่ายังเหลือเยอะนะครับ สบายๆเลยนะครับ เบาลมก่อนเบาลม ลมแรงไปหน่อย โอเค ทีนี้มาดูสภาพต่างๆ ภายในรถเนี่ยถือว่ายังสวยงามหมดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นคอนโซลแดชบอร์ดพวงมาลัยนะครับเบาะนะครับ ตามปุ่มต่างๆ ไม่มีลอกเลยนะครับเริ่มจากปุ่มแถวนี้เนาะเดี๋ยวผมจะอธิบายให้ว่ามันคืออะไรด้วย Dynamic Select ก็โหมดขับขี่นะครับ อันนี้ยกรถเนาะโช้ค Airmatic เนาะ อันนี้ก็เลือกโหมดขับขี่นะครับ ว่าจะเอาโหมดอะไรนะ Hybrid E-Save E Mode Charge นะครับ สามารถเลือกได้ อันนี้ก็ให้มาทั้งที่เป็น Touchpad นะครับ แล้วก็ให้ที่เป็น Jog Wheel มานะครับ ให้มาหมดครบถ้วนเลยนะ อันนี้คือก็คือพูดง่ายๆให้มาเยอะให้มาเยอะจริงนะครับ นี่ครับ เห็นไหมครับ แล้วก็มี Navigator ให้มาพร้อมนะครับนี่ครับแผนที่ใช้งานได้จริงนะครับSD card อยู่ครบทุกอย่างนะครับ เป็นหลักฐานเลยนะครับ ผมแสดงให้ดูนะครับ แล้วก็ เนี่ยตรงนี้ก็เป็นปุ่มควบคุมแอร์นะครับ มีปุ่มควบคุมแอร์นะครับ มี limiter ตรงนี้ด้านข้างนี้ก็มี limiter ความเร็วเกียร์อยู่ทางด้านขวา ปุ่มที่พวงมาลัยก็ไม่มีลอกเลยนะ เห็นไหมสวยทุกจุดนะ ไม่มีลอกเลยนะ สวยมากนะครับ คันนี้สภาพดีเลยนะ กระจกมองหลังตัดแสงออโต้นะครับ อันนี้ก็จะมีเป็นส่วนของไฟแต่งหน้าให้มานะครับ สีจะออกนวลๆนะครับ ทั้งสองฝั่งเลยแสงจะไม่ส้มและไม่ขาวจนเกินไปนะ อย่างตรงนี้ที่ดูเห็นไหมดู luxury ดูหรูหรานะครับ ใช้ได้เลยนะครับ นี่มีช่องเก็บแว่นให้มาพร้อมเลยนะฮะ ก็ดีนะสภาพก็ดีนะครับ สภาพถือว่าสวยมากเลยนะคันนี้นะ เพิ่งเข้ามาใหม่ ๆ นะครับ แล้วก็เรามีการรับประกันหลังการขายเนาะสบายใจได้นะครับ มาเป็นลูกค้าวิสารออโต้คาร์นะครับ เดี๋ยวขอย้ำอีกทีนะ รถคันนี้คือ Mercedes-Benz C350e ตัว Exclusive นะครับ ก็ออกห้างป้ายแดงก็ 2,994,000 บาท วันนี้เป็นมือสองเหลือเพียงแค่ 859,000 บาท ประกันแบตเตอรี่เหลืออีกยาวๆ สบายใจได้ ส่วนเรื่องของโช้ค Airmatic สมัยก่อนยอมรับจริงๆครับว่าโช้ค Airmatic แพงครับ แต่ทุกวันนี้ราคาไม่สูงแล้วนะครับ ก็สบายใจได้เลยนะครับ มันไม่เหมือนเมื่อก่อนแล้วแถมประสบการณ์ที่คุณจะได้รับนะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความสปอร์ตหรือความนุ่มนวลโช้ค Airmatic สามารถมอบให้กับคุณได้ครับ และถ้าใครสนใจทดลองขับเจ้า Mercedes-Benz คันนี้สามารถติดต่อเข้ามาได้ที่วิสารออโต้คาร์สาขา กาญจนาภิเษกนะครับ ต้องขอขอบคุณทุกคนนะครับที่ติดตามชมมาถึงช่วงท้ายคลิปนี้เลย อย่าลืมนะครับ ถ้าคิดถึงรถยนต์มือสองคิดถึงวิสารออโต้คาร์สาขากาญจนาภิเษกครับ วิสารออโต้คาร์ซื่อสัตย์จริงใจไม่ทิ้งรถ และวันนี้คุณอยู่กับผมปาร์ควิสารออโต้คาร์ครับ ถ้าอยากหารถอะไรสามารถติดต่อเข้ามาได้ที่เบอร์โทร 086-3030-300 ย้ำอีกทีครับ 086-3030-300 วิสารออโต้คาร์สาขากาญจนาภิเษกแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า วันนี้ไปก่อนครับ สวัสดีครับ